ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับแอปปอนที่ช่อง IRONMANZING วันนี้ก็มาแจกรถตามสัญญาร้อยไลค์นะรถโนบิก็เสร็จๆร้อนๆเลย มีท่าขับมีตัวรถไปให้เรียบร้อยละก็เหลือแค่ลงแล้วก็เล่น อ่ะวันนี้ก็ของแต่งคร่าวๆก็รถโนบิเขาแต่งเยอะนะ วาย เอส อ่าตัวตัวสามแปดสองนะแล้วก็มีอะไรอ่ะ อาร์มเจาะครับ แล้วก็สโตเอ้ยสเตอร์โซ่ธรรมดาอ่าไล่น็อตเลดทั้งคันครับ แล้วก็ ปั๊มหน้าเนี่ยจะเป็นปั๊มเดิมครับ แล้วก็น็อตนักคมนะน็อตนักคม ใครแม่งมาบีบแจให้กูอยู่อ่ะ อ่าท่อเป็นท่อร้อยยี่สิบห้าครับแต่เล็กๆน้อยๆครับ สวยมากครับบังโซ่สีน้ำเงินนะครับเอ้ยบังอ่าประกับซิ่งสองสายนะครับ อ่าแล้วก็ไล่รถไล่ไล่น็อตนักคมนะครับ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าเอสนะครับเบาะเอกนาทองนะครับ อ่าของแต่งก็จะประมาณนี้ครับ ทรงสวยมากดูดูทรงดูทรงเด็ดเคเท่ว่ะโอริโอห้าบาท นี่ดูจากทรงด้านหลังนะครับโอ้ยเท่ เอ้ยตกพื้นโอ้ย น้ำใหญ่ไหม <laughs> ไปซิ่งกันเดี๋ยว ถ้าขับตรงตัวนะครับดู ถ้าขับตรงตัว อืม นี่ออกแทกออกแทก ใครแค่น้องฟ้าใสนะล้อน่าจะเป็นสีเดียวน้องฟ้าใสนะคันนี้ ออกแทก ออกแทกออกแทก เจ็ดเคแรงก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย รถแน่แล้วแมนก็แรงเหมือนกันนะอ่ะ ออกดีออกดีอ่าพวกชิงราชาไปนะครับวันนั้นก็ผลสรุปได้แก่ใครเลยว่าจำชื่อมันไม่ได้แต่ว่ารถมันแข่งแบ็กเก็ตกันด้วยครับวันที่แข่งกันใครได้มามั่งเม้นหน่อย โอ้โคตรมันใครที่ว่ามาแข่งแบ็กเก็ตวันนั้นนะมาแข่งกับจักรยานหน่อย ไปแล้วทำลูกกันนะ เฮ้ยผมมีไอเทมทำเครื่องแปดสิบขายนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถแรงครับมีไอเทมทำเครื่องแปดสิบนะครับราคาสองร้อยบาทนะครับสนใจติดต่อแฟนเพจมาเลยครับ เป็นไอเทมแบบไม่มีขายในเซิร์ฟนะต้องซื้อกับผมเท่านั้น โอ้โคตรแรงโคตรแรง โคตรแรง โคตรแรง ยิบที่ นี่แหละครับไอเทมลูกแปดสิบมันก็ดีนี่แหละครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยสามร้อยหกครับ รับรองอยู่หัวแน่ถ้าหมอบเป็นเดี๋ยวตั้งหลักก่อน ออกตัว สับยก สับยก ไปแล้วไปแล้วเสียงท่อดีจริงๆเลยว่ะ เอ่อถ้าขับนี่น่าจะไม่แจกนะแต่จะขายแทนนะครับถ้าขับ ยังอยากได้ก็ทักมาเดี๋ยวก็ขับไม่ขายหรอกแจกดีกว่า นี่เดี๋ยวรอดูวันจบเส้นอะไรสามร้อยแปด สามร้อยเก้ากับสี่ร้อยครับลูกแปดสิบ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับโคตรแรงบอกเลยแล้วรถแบบพุ่งด้วยแล้วคันนี้หน้าไม่ลอยนะดีอย่างเลยผมชอบมากเลยถ้ารถคันไหนหน้าไม่ลอยเอาไปจับเวลากันดีกว่า เราต้องจับเวลาคนยังไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ผมรีวิวตอนสิบหกนาฬิกานะน้องๆยังไม่มากันคนออนในเซิร์ฟเขาไปทำงานกันหมดเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนใช้คำสั่งเบื้องต้นในเซิร์ฟ IRONMANZING นะครับเดี๋ยวผมขอเบาเสียงเกมหน่อยแล้วกันทุกคนน่าจะไม่ได้ยินผมอะ อ่ะที่ต่อไปผมจะสอนการอ่า ใช้คำสั่งเบื้องต้นในเซิร์ฟแมนซิ่งนะ เช่นการหารถการวิธีต่างๆนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนการจับเวลาของเราเมื่อวานที่ก็แข่งกันไปสนามนี้นะครับ เดี๋ยวลองจัด test จับเวลากันหน่อยดีกว่า โอ้มีคนจับอยู่ รอเข้าไปอ่ะ แล้วจับต่อนะ มีระบบจับเวลาเหมือนจริงนะครับเซิร์ฟเราเดี๋ยวผมไปแท็ก B ด้วยเหมือนจริงเลยเนี่ย การจับเวลามาตรงเส้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วกด Y มีสนงสนามเหมือนจริงเดะ เป็นไง นี่นี่เห็นไหมเมื่อกี้มีมีเด็กเชงกันด้วย มีคนหาเชงลูกห้าสามด้วยดิ โอ้สนุกครับเซิร์ฟนี้มีหลายหลายอย่างนะครับ มีทำลงทำลูกครับ ไล่สตรงไล่สเตอร์ก็มีนะครับ อนาคตครับตอนนี้ยังไม่มี มีรูปรูปแบบหลายรูปแบบครับ แล้วแต่เราจะเลือกเล่นครับ แรงแน่รอดูกี่วิลูกแปดสิบครับ โอ้เก้ากว่า เก้าจุดหก ครับ ลูกแปดสิบ วิ่งไปได้ไงตั้ง เก้าจุดหก เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ออกตัวไม่ดี <laughs> ออกตัวไม่ดีนะเมื่อกี้ ถ้าไปลงตั้งเก้ากว่าวะที่จริงต้องลงแปดนะ ไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะ ต้องลองดูใหม่อีกรอบ ผมว่าแปดกำลังดีนะเมื่อกี้ไม่น่าไม่น่าลงเก้านะครับ ลงเก้าไม่น่าใช่ผมว่า บั๊กผิดปกติละลงเก้า ลองวิ่งใหม่ดูรอบนี้ออกดีๆครับ ตั้งใจออกเลยรอบนี้ ไปแล้วตั้งใจออกเลย ไปแล้วไปแล้วสองร้อยสี่สองร้อยสาม สองร้อยเจ็ดอืมมา เออสวยแปดจุดสามสามครับแปดจุดสามครับแรงครับแรงครับ เมื่อกี้ออกไม่ดีนะ <laughs> ที่ว่าลงเก้าอ่ะ เอาแล้วยกสวนนี่ยกสวนเป็นไงลูกแปดสิบเก่าไม่เก่าก็ดูเอาเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับรถอ่า ก็แจกที่เรียบร้อยนะคันต่อไปก็บักโน่นะขอร้อยไลค์เหมือนเดิม วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
จัดไปชุดใหญ่ไปกับ